สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ ASK SKW นะครับผมมาพบกับผมแมนนี่คนเดิม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน EP ที่ 2 นะครับ เราได้คำถามใหม่ส่งมาจากผู้ร่วมสนุกกับเราเขาให้เราถามว่าวิธีให้กำลังใจคนรอบข้างที่ดีที่สุดคืออะไร เราจะไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นของ 10 ท่านแรกนะครับ แล้วมาสรุปกันว่าวิธีที่ดีที่สุดแล้วนิยมที่สุดนั้นคืออะไร เราไปสัมภาษณ์ 10 ท่านกันเลย เจอกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับผู้โชคร้ายท่านแรกนะครับ ชื่ออะไรครับ
เลยค่ะม.5 ค่ะ
ม.5 เลยครับ มีวิธีให้กำลังใจเพื่อนที่แบบกำลังซึมเศร้าอย่างเงี้ยดีที่สุดคืออะไรครับ
ก็ตอนแรกก็ยังไม่ต้องไปกดดันเขามาก
เอ้าจะไปกดดันทำไมล่ะเขาเศร้าอยู่แล้วจะไปกดดันเขาทำไม
<laughs> ไม่ก็ไม่ต้องใช้คำพูดที่แบบเสียดสีเขาเกินไปแบบ
อ๋อ
ค่อยๆให้กำลังใจเขาอะไรประมาณนี้
ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ท่านต่อไปของเรานะครับเหมือนจะเป็นกระเทย
โอ้ผู้ชาย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจูเนียร์ค่ะม
จูเนียร์ครับ
.6
การให้กำลังใจคนรอบข้างที่ดีที่สุดเวลาเห็นเพื่อนเสียใจอย่างเงี้ยจะให้กำลังใจยังไง
การให้กำลังใจที่ดีคือการกอด
ไปกอดเขาเลยเขาร้องไห้อยู่ก็ไปกอดเขาเลย
เอ้าก็กอด แล้วก็ปลอบไง
ไปกอดเขาเลยแบบร้องไห้อยู่นี่เดินไปกอดเลย
ใช่กอดแล้วปลอบ
โอ้ ครับผมมากครับ
เคยโดนให้กำลังใจยัง
อย่าง
เอ้า
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอเคโอเค yo yo man yo man yeah สวัสดีครับ
โย โยโยโย สวัสดีครับผมนายแอนโทนีซานุนชามารานะครับ
ไม่ถามเลย โอเคโอ้ล้อเล่นล้อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนโทนีครับชื่อเล่นชื่อโจเซฟครับ
ชื่อเล่น โจเซฟนะครับโจเซฟอยู่มไหนครับ
ม.4 ครับ ทับ3
4/3 4/3นะครับโอ้โหสูงโคตรสูง
ครับผม ครับไม่ได้เตี้ยครับ
มีคำถามอยากจะมาถามโจเซฟโจเซฟแบบรูปร่างดำอย่างนี้ใจน่าจะขาวสะอาด
ครับผม
โจเซฟมีวิธีให้กำลังใจเพื่อนรอบข้างยังไงแบบเวลาเพื่อนท้อถอย
ก็ให้เพื่อน
ต่างๆเงี้ย
คิดเสมอว่า
คิดเสมอว่า
ท้อถอยได้แต่ก็อย่าถอยมากเกินไปอะไรอย่างนี้ให้สู้เข้าไว้อะไรอย่างนี้ครับผมมีเพื่อนให้กำลังใจอยู่แล้วอยู่ข้างๆมีอะไรก็ถามเพื่อนได้เพื่อนช่วยเหลือตลอดเวลาครับ
โอ้ เย็ดเคไม่ได้ขาวเดี๋ยวฟันนะครับใจเขายังขาวด้วยขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอค่ะ
น้องเออยู่มไหนครับ
ม.4
4ทับ
12ค่ะ
4/12น้องเอครับพี่มีคำถามอยากมาจะถามน้องเอนะครับเห็นเพื่อนเศร้าๆอย่างเงี้ยให้กำลังใจเพื่อนยังไง ก็
<laughs> ก็รับฟังเพื่อนให้เพื่อนระบายออกมาแล้วก็
รับฟัง ให้เพื่อนสบาย
หาทางแก้ไขให้เพื่อน
หาทางแก้ไข
อย่างเช่น้
โอ
พี่อกหักนี้
พี่อกหัก
พี่อกหักว่าเป็นไงทำไมอกหักอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้
แล้วพี่ตอบว่าไม่เป็นไรล่ะ ก็
ก็บอกว่า <laughs>
บอก อ๋อคือสรุปก็คือว่าให้กำลังใจหาทางแก้ไขโอเคครับผม
ปอนครับ
ปอนอยู่มไหนครับ
ม.4/7 ครับ
โอเคจับมือหน่อย คือว่าเวลาเห็นเพื่อนเศร้าๆอย่างเงี้ยแบบหดหู่ไร้กำลังใจปอนมีวิธีให้กำลังใจเพื่อนยังไงหรือว่าคนรอบข้างยังไง
ปลอบใจครับ
ปลอบใจปลอบยังไงปลอบยังไง
เอายังไงดี เอาแบบ ยังไงดีเนาะ ก็ปลอบนี่แหละพี่
ปลอบยังไงปลอบยังไงปลอบกินไก่หรือปลอบยังไงปลอบแบบโอ้
โอ้โอ้อะไรอย่างนี้ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวนี้ก็คือวิธีการปลอบของน้องปอนนะครับโอเคครับผมครับตอนนี้เรามาอยู่กับกระเทยสุดฮอตแล้วก็โยกเป็นเพื่อนกันมาก่อนชื่ออะไรครับ
มานาค่ะ
เอาชื่อจริงๆ
บอด
โอเคปอดอยากมีคำถามถามว่าเห็นเพื่อนเศร้าๆให้กำลังใจเพื่อนยังไง
ก็ต้องไปคุยกับเพื่อนค่ะถามว่าเขาเป็นอะไร เราจะได้ช่วยเหลือ
ถ้าเขาไม่ตอบล่ะ
ถ้าเขาไม่ตอบก็เรื่องของเขาค่ะปล่อยเขาไปค่ะเออค่ะ
แบบ อ๋อ
ก็จะบอกว่าหยุดอุปโลกได้แล้ว
ดูบอลโลก โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ธนวัฒน์นุ่มเจริญอยู่6/11ฮะก็ ชื่อเล่นชื่อแฟรงค์ฮะ
ตกลงแฟรงค์ฮะหรือแฟรงค์
เล่นตลกเลย
ครับผมมีคำถามอยากจะถามนะครับว่า
โอเคครับ
เพื่อนเห็นเพื่อนไม่มีกำลังใจอย่างเงี้ยแบบเห็นเพื่อนหดหู่อย่างเงี้ยให้กำลังใจเพื่อนยังไง
ช่างมันเดี๋ยวมันก็ตายแล้วบอกมาอย่างนี้แหละ ครับจริงๆพี่บอกอย่างนี้นะ
จริงไหมนี่ ช่างมัน
เดี๋ยวก็ตายชีวิตไม่มีอะไรมากเดี๋ยว คนเรา
นะ
ก็อย่าไปคิดมากยังมีวันข้างหน้าเสมอหรืออาจจะไม่มีก็ได้เสมอหรืออาจจะไม่มีก็ได้หน้าเสมอหรืออาจจะไม่มีก็ได้มึงอาจจะตายก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวสายแล้ว
ครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ2คนสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับผมมาอยู่กับ
มุกค่ะ 6/6ค่ะ
ม.6/6 นะครับพี่มุกแล้วก็อยู่กับ
วุ้นค่ะ 2/12
2/12 โอเคเราจะมีคำถามมาสัมภาษณ์ก็คือว่า เวลาเห็นเพื่อนไม่มีกำลังใจอย่างนี้หรือว่าเพื่อนหดหู่เรามีวิธีให้กำลังใจเพื่อนยังไงเอาเริ่มจาก ก่อน
ให้น้องดีกว่า ก็
ก็
อะไร ซื้อขนมให้มัน สักอัน
ให้มันเลยเหรอ ให้มันเลยเหรอให้เพื่อนดีกว่าไหม
ให้เพื่อน
ให้เพื่อนโอเคซื้อขนมให้เพื่อนโอเคครับวิธีของคุณซื้อขนมให้เพื่อนส่วนวิธีของพี่มุก
ก็เข้าไปปลอบเขาให้กำลังใจเขาค่ะ
ถ้าเขาไม่ตอบเราว่าเป็นอะไร
ก็นั่งข้างๆเฉยๆก็ได้อย่างน้อยเขาก็รู้ว่ายังมีเราอยู่ข้างๆ
อ๋อ เอาละครับตอนนี้ก็ได้สัมภาษณ์ความคิดเห็นของบุคคลส่วนใหญ่กันแล้วนะครับเราก็จะมาสรุปความคิดเห็นของบุคคลส่วนใหญ่กันโอเคสำหรับคำถามที่ว่าวิธีการให้กำลังใจคนรอบข้างนะครับที่ดีที่สุดในตัวคุณคืออะไรเราก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับว่าการให้กำลังใจนะครับที่ดีที่สุดก็คือการเข้าไปพูดคุยการเข้าไปปลอบโยนนะครับการเข้าไปทำให้เขารู้สึกว่าเรายังอยู่ข้างๆเขานะเรายังเป็นเพื่อนเขานะก็คือวิธีที่อบอุ่นที่สุดนะครับและก็เป็นวิธีที่นิยมที่สุดจากการที่เราไปสัมภาษณ์มาตอนนี้รายการ ASK SKW EP ที่ 2 ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับ